สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูแกงขี้เหล็กขาหมูนั่นเองค่ะ วัตถุดิบในการทำของวันนี้เราก็จะมีใบขี้เหล็ก ขาหมู ข้าวเบือ และก็น้ำใบยานาง ตะไคร้ พริกสด ใบแมงลัก และก็ชะอมค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำขาหมูมาหั่นไว้เพื่อที่จะได้สะดวกในการทำนะคะ นำขี้เหล็กไปเด็ดเอายอดอ่อนและก็ใบอ่อนของขี้เหล็กนะคะ เพื่อเราจะได้นำไปต้มค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำขี้เหล็กลงไปต้มเลยค่ะ ส่วนขี้เหล็กน้องนางจะเลือกต้มเพียงแค่2น้ำเท่านั้นค่ะ น้ำแรกก็จะต้มแค่แบบลวกใบของขี้เหล็กยุบ และก็จะเทน้ำทิ้ง และก็จะต้มเป็นน้ำที่2นะคะ เตรียมภาชนะ นำน้ำใบยะนางเทลงไปเลยค่ะ ใส่ขี้เหล็กที่เราตำไว้หรือโขลกไว้นั่นเองค่ะ เทลงไป และเราก็จะใส่ ข้าวเบือลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดเราต้องคนนะคะ เพราะว่าข้าวเบือจะได้ไม่ติดก้นหม้อค่ะ ใส่รสดีลงไป ชูรส ขาหมูของเรานั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อเพื่อที่จะให้ขาหมูสุกค่ะ ขาหมูสุกแล้วเราก็จะมาเพิ่มกลิ่นหอมด้วยการที่ใส่ตะไคร้ ใบแมงลัก และก็ชะอมลงไปค่ะ เมนูแกงขี้เหล็กวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ กลิ่นหอมมาก และก็มีรสชาติอร่อยค่ะ